อ๋อว่าตาม
มีมีแค่เดี๋ยว
มยังพันเต
กทานานิ
ปฏิคันหา
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ซึ่งสังฆ จงรับ จากราชปันรังเกสีเสปะกายกัมมังวาจากัมมัง
เอ้ยมาเว้ยกล้องมาเว้ยหากินหน่อยเว้ย หากินหน่อย โอ้ยราคาว่ะโถโอ้ยกล้องเพิ่งมา ถ่ายบรรยากาศหน่อยถ่ายบรรยากาศหน่อย
อ่า
อ้าวสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
เร็วจัง
เฮงเฮง เฮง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  เฮง งง โอเคเฮง เฮงเฮง
ล้วงล้วง
ตังไม่ต้องได้หรอกตังไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรหรอกของขวัญก็พอแล้วลูกโอเค ครับ
แข็งแรง
โอเคเฮ้ย
ความสุขนะ
โอเค
ชลมุนมาก
กันนะ โอเคเอาให้ให้ให้เอาให้ดิ
โอ้ โอ้
ก่อนอันนี้นะคะ อันนี้
ยกบล็อกนะ
เป็นของ แม่ได้ฝากมาให้นะครับ
เอ้ยยกบล็อกเลยอ่ะ
โอเคนะครับอันนี้นะ โอเค นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นของ เคนจิ
เอ้ย
เคนจิเป็นหลานนะโอเคไหมคะเอาเอาของของตัวเองให้เองเอา
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไปไหน
ถ่ายรูปก่อน ของป้าอี ให้ป้าอีไปกระปลูกอ่ะ อ่ะแล้วเคลียร์มาถือก่อนมาถือก่อนของของของพี่ทามก่อนพี่ทามก่อน โอเคเอาเดี๋ยว โอ้เยอะเลย
เอ้ยอะไรอ่ะ ว้าย
อะไรเร็ว
เค้กละลาย
อะไรเร็วอาถ่ายก่อน ให้ เดี๋ยวผมดีกว่า
เอาไม่เห็นหน้า
โอเค ได้
วิธียูทูบเบอร์
เอาของเล่นที่มาเนี่ยนะมันคือมีของเปล่าๆมันไม่มีอะไรในนี้ เอา
กินเลยกินเลย
กินเลยนะ
ว้าย
ไม่ต้องไม่ต้อง ให้เขาฉีกเลย
อะไรอ่ะเวลาบูบู
อุ้ยมันเป็นไอ้นี่เหรอ
มีอันนี้ด้วย
เฮ้ยนี่มีการ์ดด้วยกับมีการ์ดด้วย
ก็เลยอ่านไม่ออก
เฮ้ย Happy birthday ที่เขีย ยี่สิบนี่
เปิดเลยเปิด
สั่งพิซซ่ากินกันจบแล้ว
อุ้ยดูดิ อุ้ย
ขอจะหู
อุ้ย
เฮ้ยไม่โอเคสุ่มอันเดียวพอแล้วไม่เก๋ไว้สุ่มพรุ่งนี้ต่อ คือเราเราเรามีของขวัญแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ซื้อ แล้วนะ
อ่ะพี่ไอต่อ Happy birthday
อ๋อนี่อันนี้คือของแท้ที่ลุงกันไปเอามาให้เนี่ย
เสียง
มันอัน
เฮ้ย น่ารัก
อ๋อนี่ไปแกะที่บ้านเรา
เอาขอ birthday ก่อน
ไอ้ขอขอบคุณพี่ไอก่อนนี่ลูกของยังไม่มาก็ขอบคุณไปก่อน เดี๋ยวมันก็ยกเลิกคำถาม ขอบคุณก่อน
อ่าได้ไหม พี่ไอพูดอะไร
ขอบคุณค่ะ
ดูเจ้าของจ้ะ วาย
ขอบคุณค่าก่อนลูกเดี๋ยวของมาพรุ่งนี้
เป็นอะไรล่ะ
เขากำลัง
โอ้โหตายแล้ว โอ้โห โอ้โหแปลกกว่าเพื่อนเลย เอ้ ว่าแม่งไม่เอาเออไม่ดูอย่างอื่นเลยดูกัน เออ
หนูหนูทำเงี้ย
แกะตาแกะตาเรื่อยๆแกะตา
เนี่ยไงอันนี้อันนี้เอาไปแกะยังไง
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
สีนั้นด้วยเปิดเลยเปิดเลย
secret หรือเปล่า
ไอ้เอาเอา
เอ้ย
อันนั้นอันนั้น
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนั้นไม่ละลาย
เสียงเสียงดังไว้ก่อนเลย
นี่ของป้านีของป้านีของป้านี
พี่การอันนั้นเอากลับไปกิน
ป้านี อ่านี่อะไรเอ่ย โอ้โห
ไม่เอาตังค์เอาถุงมาล่ะ
เย้ของใคร
เออ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ไหนไหนตัวไหนบ้างเอามาวาง ตัวไหนบ้าง คาปิบาร่าหมดเลยนี่ นี่ ไม่ต้องจุ่มแล้วพอแล้ว สองตัว นี่ของโอ้โห
ว้าว box set
เลยเต็มเลย
ยกบล็อกไปเลยจ้า
ยกบล็อกเลย
ของขวัญน้อง
อ๋อหนูอันยังแกะไม่หมด
ฮะ เออ ไม่ได้หรอกไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นกระดาษ ไม่หมายถึงว่าพักกระดาษเพราะอะไรเพราะไฟมันไม่พอ
จะแกะหมดเลยเหรอ เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง
อะไรอ่ะ
ไอ้วิธีอ่ะ
ในพิธีเหรอ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
กล่องเปล่า
กองฟาง
บอกไม่เชื่อ ชัดชัด
โอ้นี่บาบากันสั่น เอาที่
อะไรเขาเอา
ไม่เกี่ยว
ไปแช่ตู้เย็น
ของยีนเนี่ย
ยกไปแช่ตู้เย็นแล้วจาน ถามแล้ว
นี่ไม่อยากด่า
ใช่นั่นน่ะ
จริงเหรอ